เอามาจุติ ปิ้งซีนสำรา
นี่ฮะ เดี๋ยว
เชฟเชฟ
ฮะ เดี๋ยวยัง
กินทาบ่พุ่นนะ
ฮ่า
บู้ คักแล้วกินทา
คันเทน่าคันเทน่า แซ่บๆมื้อนี้นะ
กินได้บ่คันเทนา
ใครเคยกินคันเทน่าฮะ
พุ่นเดาข้าว บ้องเหลาบ้องยา
ช่ำๆ
ซ้ำๆบ่แซ่บๆ
แซ่บ
ถ่าย ถ่ายอาเชฟ
ว้าวสุดคักเอาอยู่เคียงแรงอยู่แซ่บ
แซ่บบ่
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
อ่ายกมือแถมก้อย ยกก้อยแถมมือ มาลองตีอาหารเอ้ย
ท่านทั้งวันบ่
อะไรบ้างจอเรา หมอเรื่องก่อน
อืมแมงวัน
ใช่ เรื่องใต้หก อ๋อสดสด สดคัก ตับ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 
ใช่ตับ
ตับตับ
โอ้ตับดิบ
อืม อืม
ถ้าดอนสิเห็นจะโต
อืมหวานจ่วย
เอา
อ่ะ
กอกน้ำติเรา
แก้แก้แก้น้ำใสมานี่ เพราะว่าน้ำเรื่องเงินหมดแล้วเมื่อคืนนี่
แกน้ำใส
อืม
เอาเที่ยวมาเรื่องน้ำมา
เป็นได
ฮะ
เที่ยวมันจะต้องน้ำมา จะเน่าหมด
อ่ะ
เออเที่ยว แกงแกงเพีย
เอาให้ไอ้ละไอ้ฮัดหลายๆเด้อ
ไปก่อนเลยไปผุดก่อนเลยนี่กำลังจะในห้องไปก่อน
มื้อแลงโตจังมื้อ
ใช่ฮะคือ
สามเหลี่ยม
ที่บ้าน
บ่แม่นเด้ไอ้ซ่าบอกไปเล่นเรือนเราอีก
บ้าน
คนบอกเลยว่า
บอกไฟบัวเอามันมีบีบ่
มีเด้หมดเฮ้ยยังยังยังใส่อยู่
ใส่บุคคล
แกะแกะแกะ
มันว่ามันลายเนาะน่ะ แบบแกล้งแกล้งเพีย มันเป็นนะสิ